เอาต่อมานะครับมาดูสิกขาบทว่าด้วยการประทุษร้ายตระกูลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของพระอัสสชิและพระปุณณพสุกะนะครับประทุษร้ายตระกูล นี่ใช่ไหมครับ อัสสชิพระปุณณพสุกะนะครับ พระองค์ประทับอยู่ที่พระเชตวันนะครับครั้งนั้นพระภิกษุพวกอัสสชิและปุณณพสุกะ เป็นเจ้าถิ่นในชนบทกีตาคีรีแสดงว่าเป็นใครครับเจ้าถิ่น อ่าเจ้าวาดนะครับเป็นเจ้าวาดนะ เป็นภิกษุลัชชีนะครับชั่วช้าภิกษุพวกนั้นประพฤติอนาจารเห็นปานนี้นะครับหนึ่งก็คือ ปลูกต้นไม้ดอกเองใช้ผู้อื่นปลูกเองนะครับรดน้ำเองใช้ผู้อื่นรดเองเอ๊ะแย่แล้ว ผมก็เคยปลูกนี่ ต้นมงต้นไม้นี่ นะแต่ในที่นี้นี่ไม่ได้ปลูกเพื่อ เพื่ออารามนะครับไม่ได้ปลูกเพื่อสงฆ์นะแต่มีจิตปรารถนา ลามกนะครับปลูกสวนหย่อมนะหวังจะให้คนโน้นคนนี้เข้ามาชมเรานะ ถ้าเป็นบางกุฏินะครับโอ้โหครับสวยครับเนี่ยมีเจดีย์มีอะไรนะมี กระถางดอกไม้เต็มนะครับ สวยงามนะครับ พวกหญิงสาวชายหนุ่มก็พากันไปถ่ายรูปครับเนี่ยจูจีถ่ายรูปกันแถวนั้นแหละนะพาก็พอใจเนาะมีคนมาเที่ยวหน้ากุฏิ <laughs> ทางเดินจงกรมก็ปลูกแถวเลยครับเป็นแถวเลยเดินโอ้มีกอไม้ <laughs> เพลินครับไม่ได้ทำอะไรนะครับชมไอ้ผีเสื้อมันบินมาเกาะที่ดอกไม้นะ แล้วก็พอหนอนมันมากินก็ไล่หนอนครับเดินไปสักหน่อยหนึ่งหนอนมากินก็ไล่หนอนไล่ผีเสื้อแล้วนะ แล้วก็ร้อยนะครับใช้คนอื่นเก็บบ้างร้อยกองดอก กองดอกไม้เองบ้างใช้ผู้อื่นร้อยบ้างทำมาลัยต่อก้านเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้าง ทำมาลัยเรียงก้านกันบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้าง ทำดอกไม้ให้เป็นช่อเองบ้างใช้ให้ผู้อื่นทำบ้าง ทำดอกไม้เป็นพุ่มโอ้เยอะแยะเลยครับนะยกมาเป็นแต่ละอย่างดีกว่าเนาะ นะครับ พอมาดูอีกทีเนี่ยโอ้โหครับยาวมากเลยนะครับที่เห็นนะครับน่าจะยกมาถ้าเป็นเรื่องของดอกไม้ก็ผ่านไปนะครับจะคล้ายๆกันนะ เกี่ยวกับ การนำไปให้ก็มีนะครับ นำดอกไม้พวกนี้ไปให้เขานะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ ประดับนะครับเครื่องประดับ เยอะแยะเลยนะครับ นำเครื่องประดับใช่ไหม เนี่ย นำดอกไม้นะครับ ไม้แฝกนะครับสำหรับประดับอกเพื่อกุลสตรีเอาดอกไม้ไปฝากเขานะ เวลาไปบิณฑบาตก็เก็บดอกไม้ เป็นกำๆเลยครับนะบิณฑบาตเจอบ้านไหนสาวสวยลูกสาวเขาสวยใช่ไหมฝากดอกไม้เลยนะ แต่บางรูปท่านก็บุญดีนะครับ ไม่รู้บุญดียังไงเนาะ พระภิกษุรูปอื่นบิณฑบาตครับโอ้หลายรูปครับเป็นสิบรูปยี่สิบรูปนี่อาหารแทบไม่ได้รูปนี้ไปครับดอกไม้เป็นกำๆเลยนะผมสังเกตว่าเอ๊ะท่านไปทำอะไรมา ดอกไม้เป็นกำๆเลยนะครับ <laughs> มองไปมองมาโอ้แม่ไม้ครับแม่ไม้ นี่ แม่ไม้หลงเสน่ห์หรือไม่รู้พระหลงเสน่ห์แม่ไม้ครับนะ ได้ดอกไม้ทุกวันเลยนะว่าท่านรูปหล่อครับนะ แต่คนหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่ก็พลอยรอดไปเนาะรอดแม่ไม้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ไม่แน่นะ ต่อมานะครับ ดื่มน้ำในขันเดียวกันนะให้ ฮะ ดื่มน้ำในขันใบเดียวกันเนี่ยก็เป็นอันเขาเรียกว่า ประพฤติอนาจารเหมือนกันนะครับ นั่งบนอาสนะเดียวกันกับ กับใคร กับกุลสตรีนะครับพวกธิดา หญิงสะใภ้ของสกุลบ้างนางทาสีบ้าง แล้วก็พวก เด็กหญิงเด็กเล็กๆบ้างนะไปนั่งรวมกันห่มผ้าผืนเดียวกัน นอนรวบเครื่องลาด คลุมผ้าห่ม บนเตียงอันเดียวกันเลยนะครับไม่รู้ใครเป็นใครคุมหมดเลยนะเปิดออกทั้งพระภิกษุทั้งเด็กน้อยนอน นอนคุมเอ๊ะมันน่าจะเป็นสังฆาทิเสสเนาะ แต่ท่านไม่แต่ท่านไม่กล่าวเรื่องของกายสังสคะนะครับถูกต้องกายการในเรื่องของ อนาจารนะ ฉันอาหารในเวลาวิกาลบ้างดื่มน้ำเมาบ้างนะครับต้องอาบัติตามสิกขาบทนั้นนะ ไม่ใช่ว่าจะรอดนะครับดื่มสุราพวกนี้แหละนะครับ อันนี้ผ่านไปเลยครับยังเกี่ยวกับเรื่องของการประโคมขับร้องนะครับ ไปร้องรำทำเพลงผมก็ นะสมัยก่อนทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ร้องนะครับมีการโค้งคำนับกันก่อนนะครับแล้วก็ไป ร้องบางทีภิกษุก็ประโคมดนตรีให้เขาร้อง บางทีเขาก็ร้องให้ภิกษุ เข้าไปไปเต้นนะครับไปเต้นฟ้อนรำกับผู้หญิงเอาผ้ามาปูผ้าสังฆาติโค้งคำนับผู้หญิงเลยนะ เอาผู้หญิงขึ้นมาเต้นบนผ้าสังฆาติของตนนั่นแหละครับ นึกภาพเอาก็แล้วกันเนาะ <laughs> นะครับแล้วก็ยังมีการเล่นหมากรุกแถวแปดตา หมายถึง แปดแถวแปดอะไรแปดตาเนี่ยบ้านเราเรียกอะไร หมากฮอตโอ้โห เล่นไม่ได้เลยนะเล่นหมากรุกแถวแล้วสิบตาก็มีนะครับ ถ้าเราเนี่ยว่างว่างงานพอสมควรนะครับถ้าเล่นเนี่ยก็มันทั้งวันเลยนะเล่นนะครับ <laughs> จริงๆก็ สรุปไปเลยเนาะ นะครับเรื่อง เรื่องการเล่นเยอะนะครับ เรื่องเล่นมวยปั้มก็มีนะครับเรื่องเล่นรถก็มีนะ คนทั้งหลายนะครับ อ๋อขอไปนะครับต่อมามีภิกษุรูปหนึ่งนะครับท่านมาจากแคว้นกาสีเดินไปเมืองนี้แหละครับ ภิกษุรูปนี้มีศีลนะครับ ไปถึงชนบทคีตาคีรี พอถึงเวลาเช้าปุ๊บท่านก็ห่มผ้าเรียบร้อยเลยนะครับ ถือบาตรจีวรแล้วก็ไปบิณฑบาตนะเข้าไปในชนบทกีตาคีรีอาการเดินของท่าน ถอยกลับเหลียวแลดูของท่านนี่น่าเลื่อมใสนะครับ เพราะท่านเป็นผู้มีศีล เวลาเข้าไปในบ้านเป็นยังไงครับพระภิกษุสามเณรจะต้องประพฤติ เสกิยวัตรครับมองได้เท่าไหร่ ชั่วแอกหนึ่งนะครับประมาณ สองเก้าใช่ไหมนะครับประมาณสองเก้า ท่านก็สมบูรณ์ด้วยอิริยาบถนะครับคนทั้งหลายเห็นภิกษุรูปนั้นเป็นยังไงครับเลื่อมใสไหม ไม่เลื่อมใสครับ พูดกันว่าภิกษุรูปนี้เป็นใครดูคล้ายคนไม่มี ไม่ค่อยมีกำลัง เดินย่อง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 เอ๊ะค่อยๆก้าวเหมือนคนอ่อนแอเหมือนคนมีแล้วก็เป็นคนมีหน้าสยิวไม่ยิ้มเลย ก้มหน้าโอ้ก้มหน้าอย่างเดียวเลยใครถามใครทักก็ไม่สนใจนะครับ ใครเล่าจะถวายบิณฑบาตแก่ท่านผู้เข้าไปเที่ยวบิณฑบาตรูปนี้นะครับไม่เลื่อมใสเลยนะครับ ทั้งท่านที่ทำท่านเนี่ยมี
การเลื่อมใสแต่การที่น่าเลื่อมใสแต่ไม่เลื่อมใส
ครับทั้งทั้งที่อาการของท่านเนี่ย น่าเลื่อมใสแต่ชาวบ้านเขา ไม่เลื่อมใสนะครับเพราะชาวบ้านเขาเคยเห็นแต่พระเป็นยังไงครับ
ยิ้มให้
เออพระนี่ไปถึงปุ๊บทักทายลูบหัวเด็กเอาเด็กมาอุ้มเลยครับเล่นลูกเขาเนี่ยโอ้โหสารพัดเลยกล่อมโอ้โหลูบหัวนะครับสารพัดนะ แต่พระรูปนี้ไปไม่สนใจใครเลยก้มอย่างเดียวเนี่ยเขาก็เลยไม่เลื่อมใสเพราะเขาไม่มีศรัทธาในผู้มีศีลนะครับ การประทุษร้ายตระกูลก็คือ ภิกษุทำลายศรัทธาของเขาไม่ให้เขาเลื่อมใสในอิริยาอาการที่น่าเลื่อมใส ไม่ให้เขาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยนะครับ เขาจะมาชื่นชอบในอาการของใครครับ ของตนเท่านั้นนะที่เป็นผิดนั่นไหนครับ การละเล่นบ้างร้องรำทำเพลงบ้างพวกนั้นนะเขาจะชอบนะครับ และเขาก็จะเข้าใจว่าพระภิกษุต้อง ต้องเป็นอย่างนี้ถ้านอกเหนือจากนี้เนี่ยเป็นพระ พระไม่ดีนะครับไม่ดี ยิ่งเป็นที่หนึ่งนะครับ อะไรเขาเรียกว่า สิบ สิบสองปนาหรือยังไงที่เนี่ยที่พระเขาเล่าให้ฟังนะครับ ท่านมาเจอพระภิกษุที่เป็นเพื่อนผมนะครับอยู่ที่เชียงรายนะ ท่านก็บอกให้ฟังบอกว่าท่านเนี่ยไม่รับเงินไม่ใส่รองเท้า ไม่เที่ยวคาเฟ่คาเฟ่ไม่ร้องคาราโอเกะ ท่านรู้ไหมท่านไปบ้านผมเนี่ยโดนจับนะเพราะว่าท่านเป็นพระปลอม อุ้ยมันจะขนาดนั้นเลย อ้าวจริงๆพระปลอมเนี่ยพระจริงนี่หนึ่งต้องร้องเพลง เข้าคาราโอเกะเป็น เนี่ย เข้าบ่อน เข้าบ่อนเป็นเพราะเขาคุ้นเคยอย่างนั้นครับท่านก็ไม่เชื่อครับไปจริงๆครับไปก็จริงๆเลยครับ เขาก็บอกว่าเป็นพระปลอม พระปลอม พระที่ไหนมาเดินไม่ใส่รองเท้าเนี่ย ร้องเพลงก็ไม่เป็นเที่ยวคาราโอเกะโอเกะกับเขาก็ไม่เป็นเนี่ยไม่มีที่ไหนเขาทำกัน ชาวบ้านเขาหมดความเลื่อมใสไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในบรรดาสังฆาทิเศษนะครับ ถ้ามีใครถามว่า สังฆาทิเศษข้อไหนนี่กรรมหนักที่สุดนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะบอกว่าข้อนี้นะ ข้อสิบสามนี่ครับกุลทุสกะปทุสลายตระกูลนะพอสังเกตข้อแรก นะครับ ไอ้สังฆเพศเนี่ยยังไม่ได้ทันทำนะโดนโดนสังฆาทิเศษยังไม่ได้ทำสังฆเพศนะครับทำสังฆเพศเนี่ยถึงจะเป็นปาราชิกไปเลยนะครับคนละข้อกัน ถ้าเป็นข้อแรก คนที่ตกนรกเป็นใครครับ อ่าเป็นพระภิกษุอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นข้อนี้ไม่ใช่เฉพาะตนเท่านั้นนะครับชาวบ้านเขา ตกนรกไปด้วยนะครับเนี่ยชาวบ้านเขาไม่เลื่อมใสเลยเขาจะไม่ จะไม่ทำบุญแก่ภิกษุผู้มีศีลนะครับแล้วก็จะประทุษร้ายด้วยนะครับดีไม่ดีขับไล่เลยนะเนี่ย คนทั้งหลายพอเห็นภิกษุผู้มีศีลรูปนี้นะครับ ก็บอกว่าใครจะไปถวายบิณฑบาต ส่วนพระผู้เป็นเจ้าของพวกเราคือใครครับ พระอัสสชิและปุณพสุกะ เป็นผู้อ่อนโยน พูดอะไรก็พูดไพเราะอ่อนหวานยิ้มแย้มก่อนเลยครับใครไม่ยิ้มยิ้มให้ก่อนเลยสองรูปนี้ มักพูดว่ามาเถิดมาดีแล้วนะมีหน้าไม่สยิวมีหน้าชื่นบาน มักพูดก่อนใครๆนะ ไม่ต้องรอให้เขาพูดไม่ต้องรอให้เขาทักครับเจอหน้า แม่เจ้าเนาะเจอพ่อก็เรียกพ่อ <laughs> ลุงนะ ใครก็ต้องการถวายบิณฑบาตแก่ท่านเหล่านั้นนะ อุบาสกคนหนึ่งก็เห็นภิกษุรูปนี้นะครับอุบาสกคนนี้เป็นบัณฑิตนะครับ เห็นภิกษุรูปนั้นกำลังเที่ยวบิณฑบาตในชนบทนี้ก็เลยเข้าไปหานะครับไปถามดูว่าท่านเนี่ย ได้บิณฑบาตบ้างไหม พระอุบาสกมองดูแล้วโอ้ถ้ามาอย่างนี้เนี่ยชาวบ้านเขาไม่เลื่อมใสแล้วแหละนะเพราะว่าเป็นภิกษุที่ไม่เหมือนเจ้าถิ่นเขานะ ภิกษุรูปนั้นก็บอกว่ายังไม่ได้บิณฑบาตเลยนะ อุบาสกก็เลยอาราธอาราธนาไปเรือนนะครับนิมนต์ไปเรือนแล้วก็ถวายอาหารบิณฑบาต นิมนต์ฉันนะครับ แล้วก็ภิกษุรูปนั้นนะครับอุบาสกก็ถามบอกว่าท่านจะไปไหนนะครับภิกษุก็บอกว่าจะไปเมืองสาวัตถี อุบาสกก็เลยบอกเรื่องทั้งหมดเลยนะครับบอกว่าพระคุณเจ้า ให้ไป ถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้านะนะ แล้วก็กราบทูลเรื่องทั้งหมดเนี่ยที่กับผมเล่าให้ฟังทั้งหมดนี่แหละนะเรื่องของพระอัสสชิปุณพสุกะ บอกว่าในชนบทนี้ทรุดโทรมแล้วภิกษุอัสสชิปุณพสุกะที่เป็นเจ้าถิ่นเนี่ย เป็นอลัชชีเลวทรามบางพวกประพฤติอนาจาร มีประการเป็นอันมากนะครับก็ไล่มาแต่ปลูกดอกไม้นั่นนะครับ ภิกษุนั้นก็รับคำนะครับ รับคำเสร็จ ก็หลีกไปหนทางหลีกไปสู่หนทางนะครับจนไปถึงเมืองสาวัตถี พอถึงเมืองสาวัตถีนะครับเข้าไปในพระเชตวัน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ถวายบังคมนะครับแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดเลยนะครับให้ทราบ ต่อมานะครับพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อรับรู้นะครับ รับทราบก็ได้ติเตียนนะครับแล้วก็บัญญัติสิกขาบทเนาะ บัญญัติหรือยัง อ๋อนะครับยังไม่ได้บัญญัตินะครับรับสั่งให้ไปลงบัพพาชนียกรรมก่อนนะครับพูดง่ายๆก็คือบัพพาชนียกรรมเนี่ยถ้าลงแก่ภิกษุรูปใดภิกษุรูปนั้นจะต้อง ออกจากสถานที่นั้นนะครับเพราะอยู่บ้านนั้นไม่ได้นะภิกษุผู้มีศีลเข้าไปเนี่ยไม่ได้อาหารแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็รับสั่งให้ใครไปครับ สารีบุตรและ พระโมคคัลลานะครับ พระสารีบุตรนี่มีบริวารมากพา ภิกษุไปที่เป็นบริวารของตนนี้ไป เป็นหลายร้อยรูปนะครับพระองค์ตรัสว่าดูก่อนสารีบุตรพระโมคคัลลานะถ้าเช่นนั้นพวกเธอจงไปพร้อมกับภิกษุหลายรูป แสดงว่าจะไปลงกรรมใครสักคนนี่เป็นยังไงครับ อย่าไปคิดว่าเล่นพรรคเล่นพวกนะถ้าไปรูปเดียวสองรูปเป็นยังไงครับ โอ้โดนเขาเล่นงานเขามาไม่กล้าเล่นกรรมเขาเหรอไปลงกรรมเขาถ้าเขาอยู่สักยี่สิบรูปอย่างเงี้ย ไปสองรูปกะจะไปลงกรรมเขาได้ไหมครับ ไม่ได้เจอหน้าเขายืน <laughs> นะเขาจะเล่นงานเราก็หนีแล้วครับกลัวนะเพราะฉะนั้นต้องพาพวกไปเยอะๆนะครับ พระองค์นะครับ เมื่อสั่งพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะไปนะครับ หลังจากนั้นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะไปถึงก็ไปลงบัพพาชนียกรรมนั่นแหละครับนะ ต่อมาพระองค์ก็บัญญัติสิกขาบทนะ พระบัญญัตินะครับมาดูพระบัญญัติ <coughs> อู้ยาวเหมือนกันนะเนี่ยจะจบไหม เออสี่โมงเนาะ อ่านไปเลยครับมั้ง อ่านสักนิดหนึ่งเนาะ อันหนึ่งภิกษุเข้าไปอาศัยบ้านก็ดีนิคมก็ดีแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่เป็นผู้ประทุษร้ายสกุลนะครับ มีความประพฤติเลวทรามความประพฤติเลวทรามของเธอได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วย และสกุลทั้งหลายอันเธอประทุษร้ายแล้ว เขาก็ได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วย ภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านเป็นผู้ประทุษร้ายตระกูล มีความประพฤติเลวทราม ความประพฤติเลวทรามของท่านเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วย และสกุลทั้งหลายอันท่านประทุษร้ายแล้ว เขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วย ท่านจงหลีกไปเสียจากอาวาสนี้ ท่านอย่าได้อยู่ในที่นี้และภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้พึงว่ากล่าวภิกษุ เหล่านั้นอย่างนี้ว่า พวกภิกษุถึงความพอใจด้วยถึงความขัดเคืองด้วยถึงความหลงด้วย ถึงความกลัวด้วยย่อมขับภิกษุบางรูปย่อมไม่ขับภิกษุบางรูปเพราะอาบัติเช่นเดียวกัน ภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่า ท่านอย่าได้กล่าวอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลายหาได้ถึงความพอใจไม่ หาได้ถึงความขัดเคืองไม่ หาได้ถึงความหลงไม่หาได้ถึงความกลัวไม่ท่านเองแลเป็นผู้ประทุษร้ายตระกูลมีความประพฤติเลวทรามความประพฤติเลวทรามของท่าน เขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยและสกุลทั้งหลายอันท่านประทุษร้ายแล้วเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วย ท่านจงหลีกไปเสียจากอาวาสนี้ท่านอย่าอยู่ในที่นี้และภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ยังยกย่องอยู่อย่างนั้นนั่นเทียว นั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมนุภาสจนกว่าจะครบสามครั้งเพื่อให้สละกรรมนั้นเสียหากเธอถูกสวดสมนุภาสกว่าจะครบสามครั้งอยู่สละกรรมนั้นเสียสละได้อย่างนี้นั่นเป็นการดีหากเธอไม่สละเสียเป็นสังฆาทิเสสนะครับจบนะครับสิกขาบทนี้ ถ้ามาถามว่าทุกวันนี้มีไหมครับเรื่องของ ปาปสมาจารหรือว่าการประพฤติเลวทรามเรียกว่าประทุษร้ายตระกูล มีไหมครับทุกวันนี้ มีเยอะไหมครับ มีประการต่างๆไหมครับ มีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหมอดูดวง ทักนิมิตเยอะแยะมากเลยนะครับ เรื่องพวกนี้เนี่ย ผมว่ามันคงจะ คงไม่หมดไปจากโลกนี้หรอกเนาะ เพราะว่ามันเยอะนะครับ ภิกษุที่จะไปลงกรรมไปลงบัพพาชนียกรรมเนี่ยไม่มีกำลังนะครับไม่มีกำลัง ถ้าถามว่าเนี่ยรู้อยู่ขนาดนี้ว่าทุกวันนี้ก็มี ถ้าเป็นพระพุทธเจ้ายังอยู่พระมหากัสสปะยังอยู่เป็นไงครับ ท่านไปแล้วนะครับเนี่ยถูกลง บัพพาชนียกรรมกันหมดนะ แล้วก็ถ้าพระมหากัสสปะอยู่ในท่านคำนึงไหมครับว่าคนนั้นจะต้องพรรษามากมีตำแหน่งใหญ่โต ท่านไม่คำนึงเลยนะครับ อันนี้เป็นภิกษุเจ้าถิ่นด้วยนะครับก็ยังถูกลงบัพพาชนียกรรม อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของความเคร่งครัดและก็กำลังของภิกษุ ผู้เป็นลัชชีในสมัยก่อนนะครับท่านมีกำลังมากถ้าเป็นทุกวันนี้เนี่ยเขาไม่เล่นงานไม่ไล่เราออกจากวัดก็ดีแล้วนะ ก็ต้องรู้กำลังเราด้วยนะครับนะ รู้จักหลบหลีกหลบเลี่ยงนะ ถ้าพอลงกรรมได้ก็น่าจะเอาเหมือนกันเนาะ อาจจะเป็นข่าวดังนะครับถ้ามีการลงบัพพาชนียกรรมผมว่าดังแน่นอนเลยนะ ดัง
กลัวกลัวข่าว กลัวข่าวมันจะตามมา
ลงอยู่ใช่ไหม อ๋อ เอาครับนิมนต์สรุป อ๋อ
เน้นทำไม่ได้ ทำไม่ได้เหมือนกันจะไปปลูกดอกไม้อะไร
ถ้าเป็นเณรนี่จะเป็นทัณฑกรรมของสามเณรนะครับ เป็นทัณฑกรรมของสามเณรต้องถูกลงโทษ คำว่าปลูกดอกไม้ในที่นี้เนี่ยมีจิตลามกนะครับแต่ถ้าปลูกเพื่ออารามปลูกเพื่อเป็นของสงฆ์ปลูกเพื่อความสวยงามของ ของอารามพวกนี้นะครับไม่เป็นอาบัติอะไรนะครับไม่เป็นอะไรมุ่งหมายเพื่อที่จะเป็นของสงฆ์นะ
ขอโอกาสพระเถราและก็เพื่อนสาธมิกทุกท่านครับ คืออยากถามเรื่อง เรื่องอาหารนี่ครับ สมมติว่าพระภิกษุรูปหนึ่ง บิณฑบาตมาหรือได้อาหารมาแล้ว อ่าคือมีญาติมีลูกเนี้ยเก็บเก็บอาหารไว้ประมาณ สักช่วงเพลเนี่ยตั้งใจว่าจะเอาไปให้ญาติเลยนะ ญาติบอกโทรบอกให้ญาติมารับเอานี่ถือเป็นการประทุษร้ายไหมครับ คือคือตั้งตั้งใจเอาไว้เก็บเก็บไว้ส่วนส่วนที่ดีเอาไว้ครับอาหารที่ดีๆเอาไว้นะ
อะ อนามัฏฐบิณฑบาตเรียกว่าบิณฑบาตที่เราไม่ได้ฉันก่อนให้ใครได้บ้าง พ่อแม่ นอกจากนั้นให้ได้ไหมครับ ไม่ได้เลยนะ ถ้าให้พระภิกษุด้วยกันก็ได้ถ้าเป็นของเหลือนะให้ได้นะครับก็มีวิธีอยู่เราก็หยิบเอาสักหน่อยเลยครับหยิบเอาสักหน่อย ให้มันเป็นของเหลือแล้วก็ให้ใครได้นะครับ พระเถระบางรูปท่านเห็นโอ้ คนลำบากนะครับอดอาหารนะขาดแคลนคนกินเดนนะครับหรือว่าเป็นคนเดินทางเนี่ยไม่ได้กินข้าวมาหลายวันเนี่ยป้อมแห้งแรงน้อยเนี่ยจะเป็นลมอยู่แล้ว ท่านบิณฑบาตไปเจอครับเอ้ยจะทำยังไงจะให้อาหารพวกนี้ท่านก็ปูอาสนะลงตรงนั้นนะครับ นั่งหยิบอาหาร แล้วก็ทำท่าฉันแล้วก็ให้ตรงนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นการประทุษร้ายตระกูล ครับ
ครับขอโอกาสนะครับครับก็โอ้โห จบลงไปนะครับด้วยดีนะครับ สังฆาทิเสสนะครับสิบสามนะครับเราก็ได้ยินได้ฟังได้รับรู้ได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับในสิกขาบททั้งสิบสามข้อที่พระองค์ทรงบัญญัติเอาไว้นะครับเพื่อประโยชน์แก่การสำรวม แล้วก็เพื่อประโยชน์แก่การขัดเกลากิเลสนะครับเพื่อความงดงามใน ศาสนาของพระองค์ด้วยนะครับของภิกษุสามเณรนะครับไม่ว่าจะเป็นภิกษุก็จะต้องทำสามเณรก็จะต้องประพฤตินะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้ศึกษา ได้รับไปมากบ้างได้ไปน้อยบ้างแต่อย่างน้อยก็ได้รู้นะครับว่า สังฆาทิเสสมีสิบสามนะครับ สังฆาทิเสสนี่ทำไมจึงชื่อว่าสังฆาทิเสสก็เพราะว่าเป็นสิ่งที่พระภิกษุนะครับปาทสงฆ์เนี่ยนะครับการที่จะได้ปริวาสก็ดีได้มานัตก็ดีการชักเข้าสู่อาบัติเดิมก็ดีหรือการออกอภานก็ดีนะครับจะต้องพึ่งพาอาศัยสงฆ์นะครับพระองค์จึงตรัสว่าสังฆาทิเสสนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ยินได้ฟังเราก็ยินดีใช่ไหมครับมานั่งศึกษาเรียนรู้ธรรมวินัยบางทีก็ เบื่อบ้างนะครับเหงาบ้างเพราะว่าไม่เหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์พูดไปในก่อนหน้านี้ว่ามีภิกษุ บางจำพวกนะครับบางพวกที่ยินดีในการขับร้องคาราโอเกะ นะครับแต่เราก็ไม่ได้ยินดีแบบนั้นยินดีในการที่จะมาศึกษาเรียนรู้ธรรมวินัยของพระศาสดานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านพระอาจารย์มหาสมบูรณ์ฉันทโกนะครับแล้วก็พระอาจารย์มหาอัมพรอาภัสโรนะครับที่มาเป็นพระวิทยากรให้ความรู้ใน การบรรยายสังฆาทิเสสสิบสามข้อให้กับเราได้ยินได้ฟังกันในวันนี้นะครับเพื่อน้อมนำไปประพฤติปฏิบัตินะครับ ขัดเกลาแล้วก็ต้องขออนุโมทนากับทุกๆท่านนะครับที่ยินดีในการฟังคำสอนของพระศาสดาเพราะเราบวชเข้ามาแล้วในศาสนาของพระองค์นะครับก็ควรที่จะยินดีในคำสอนของพระองค์นะครับก็ขออนุโมทนาครับ คงสาธุสาธุนะครับ